เช้านี้ทานไข่กระทะกันนะครับ ตากล้องก็มีรถไฟครับ น้ำเปล่ากินยาอาการไม่ค่อยดีแล้วครับตากล้อง แล้วก็เดี๋ยวรอคาลัมครับกับปุ๊กแฟนนะครับที่เดินทางมาจากอังกฤษ มาร่วมทริปครั้งนี้ด้วยนะครับ เอาเลยครับอันนี้สองอันซอสพริกกับนี้แล้วก็มีพริกไทย อีกอันหนึ่งประมาณ หมดยังสเปรย์ไออัพ พี่ป้อมเป็นไง ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
โหแบบไหน ขาดเอง
เนี่ยเจมปักเจ๊ปัก ขากัด
ปุ๊กบอกเขาว่าให้ตีเหมือนที่พี่ทองตีอะ
Just copy him how to do it.
ต้องให้ผ่านข้อไป อาจจะทำตัวแรกเขาดูก่อน ให้เขาตกไปด้วย ดู เจมตี
Throw แล้ว
อ่ะไปเจมไป อู้ เยี่ยม สวยเจมส์พูด ป้ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพวกไหม สวยสวย เจมเอาไปคันตรงๆ
Straight อืม
มันเริ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะพี่
อืมไม่กัดหรอพี่
มันเหยื่อที่ผ่านนะพี่ปุ๊กมันไม่ผ่านเอาแต่เพราะ กลมๆแดงๆอ่ะเจม สวยพูดมุด เอาโอ้เจมมุดเอาโอ้เจม เอาละเจมได้ละ หมุนหมุนเร็ว speed
Oh.
หมุน speed speed
ปุ๊กถ่ายรูปไว้ดิ
ค่ะ
ป่าเปล่า อ่ะ ใจเย็นเจมใจเย็น
Mm. We need the net.
อ่ะ
Yeah, she got
Ah!
อ่ะ
oh God.
เจม hook โอเค
Because I need a longer butt.
ไอ้นี่ไอ้เจมดูเจม ปลากิน โอเคเข้ามา
Mm.
อ๋อ
No, no, no.
ฮุก ฮุก
Mm.
ผู
ตัวใหญ่ด้วยนะพี่ โอ้แล้วเจม
มีไหม
กินไหมพี่
Oh, there.
โดนครับโดน
โอ้โหสุดยอด
Mm. Oh, oh.
ลูกมัน
Sensitive. Can feel that small fish.
โอ้ก็ ฮุกเหรอ
Baby one.
พูด หน้าตายโคตรเอ้าเอ็มฮุก
Ah.
ได้ไหม
กัดไม่ติดฟองขึ้นไปแล้วไงเจมไม่ใจเย็น
หลุด
It bite, but don't hook.
ไม่ใช่คอกเมื่อกี้ เจมใจเย็น เจมตรงๆหมุนตรงๆฮุก speed วิน
นี่ ไม่แล้ว I need a higher gear ratio.
เขาจะได้เขาก็จะได้ครบเนี้ยเจ๊ไป กูด เห็นไหม แอป อ่ะเห็นยัง เห็นยัง ไม่เห็น
Yeah, no, down there.
เป็นฟองยิบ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  เตรียม เห็นยัง
Oh. Mm.
เห็นแล้ว เตรียม ให้เลยให้เลยให้เลยปลาแล้ว
I thought,
Pass the fish 1 minute.
1 เมตร
so I wait for them to come up.
ให้ผ่านกลาง
Yeah.
Yeah, I'm tried, but my I know where to cast from when I hooked the first one, but I'm not very good.
เตรียม
ขึ้นแล้ว
เจม พูด slow slow ไม่โดนเลย ซ้ำเจมซ้ำเก็บที่
Yeah.
เม็ด
Again, again.
speed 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 ซ้ำที่ฟองเห็นฟองไหม อู้ yes โอเค slow ยวบให้กูทีดิว่าไอ้ห่า
หรือต้องเปลี่ยน
มันกินตัวนี้ที่ผมให้เขานะตัวที่เขาใช้เนี่ยตัวนี้กินดีก็ลอยเข้าผมเปิดผมใช้ที่นี่ประจำ
อืม
When he strike, he
Peace. เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยหลับหูหลับตากินทุกตัวเถอะ <laughs> ประมาณ2 ตัวไซส์6ไซส์7หลุดอยู่ข้างนอก ตัวใหญ่หา trophy ก่อน ไม่ตรงเลยเมื่อกี้ ไปตกหน้าดินกับพี่เขาสัก2 วันไหมไม่ต้องกลับ เนี่ยรอปลาพี่เขา
ด้วย
โอเค โอเค Too slow. สาจำจุด
ครบไหม <laughs>
Oh, many slime. Oh no.
เอาเลยนะ พร้อมยัง
พร้อม
สวย กัดแล้วโอ้โห เอ๊ะมันขึ้นมาแล้ว โดนแล้วสาดเลยอย่างนี้ อยู่แล้วอยู่แล้ว คำเส้นช้ามาก เลย โอ้โหเทวอล์กเทวอล์ก หลุดอีกแล้วเหรอ เห็นไหม หลุดอีกแล้ว อู้โดน ไอ้เหี้ยแล้วนู่นไม่ใช่ สวยกว่านี้ก็เมียกูละมึงเฮ้ยไม้เนี้ย ปักปัก ปัก
สองตัวเลย
แม่สองตัว ไอ้โคกนั้นน่ากินสุดเลย โดนเข้าไปแล้วโอ้โหหลุดได้ไงวะ โอ้ย spinnerbait เช็คเคส นี่ครับ หลุดอีกแล้วอะไรวันนี้ โอ้ยหนักอึกเลยตัวนี้ เพิ่ <coughs> งเจออยู่กลางคลองครับ วาน ดูแล้ว
เฮ้ย
มิดเลย <laughs> นี่ครับ ขาดเลย มิดเลย เฮ้ย <laughs> แต่เช้าเลยครับวันนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลย จัดไปครับแบ็คดิฟคาปากไปหนึ่งตัวในรอบโอ้โหในรอบกี่ปีเนี่ยตีปลาขาด นานมากนานมากเท่าที่จำได้นานมากครับแล้วก็ ตั้งแต่ใช้ Black Dip มา3 ปีครึ่งกับ4 ปีนี่เคยขาดไป นี่เป็นครั้งที่สอง นี่เป็นครั้งที่สองแน่นอนครับ ก็คือปลาลักษณะโฉบผมตีสั้นๆด้วยครับกระชาก โอ้โหอยากจะเชื่อเลยครับ ขูดสายไป น่า จะกระชากด้านหน้านะวิ่งคว้าเหยื่อตามมาแล้วก็วิ่งมาอมด้านหน้าเลยครับ <coughs> ไม่เคยกัดทีเดียวอยู่เลยครับ ขาดไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม กิฟ <coughs> ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นโอเนอร์นะครับ ก็ตัวเบ็ดเมื่อกี้ขาดไป กำลังเซตอุปกรณ์ขึ้นมาใหม่ตัวตกชะโดผมจะใช้เบอร์2นะกับประเภทเหยื่อ8 เซนนะครับ วันนี้นี่แต่เช้าเลยครับตัวแรกเลยครับ อย่างเซ็งครับนะบอกเลยว่าอย่างเซ็งเลย <laughs> ไงได้ครับตกปลามันก็มีได้บ้างหลุดบ้างขาดบ้าง แต่เปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยน้อยมากครับการขาดเพราะว่าผมเป็นคนเช็คอุปกรณ์แต่เนี่ยดูได้เลยครับว่า ตรงนี้พอหลังจากขาดแล้วแนะนำให้ตัดทิ้งสักนิ้วนึงครับ แบ็กดิฟสีโปรดไปแล้ว นี่ขนาดฟูโรเบอร์60นะครับบอกเลย นี่ครับตัวเบ็ดผมใช้รุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะมี present ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาอธิบาย นี่ก็วิธีใส่ก็ใส่สปริงก่อนนะครับ แล้วก็ถ่าง แล้วก็น้าก็เล็งครับเห็นไหมครับว่า ปลายด้านนี้นะครับที่มันเป็นห่วงนะครับไอ้ด้านนี้ควรจะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับก็จับใส่อย่างนี้ง่ายๆครับ แล้วเวลาใส่ผมแนะนำให้ใส่ตัวกลางก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเกาะมือ นะครับ นี่ฮะเหยื่อเราก็จะอยู่ลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ไปเคาะเหยื่อนะครับ ตัวแรก ส่วนตัวที่สองจะใส่กลับกันครับ ตัวสุดท้าย นี่ครับตัวนี้ก็ จะเอา ด้านล่างนะครับกลับขึ้นมานะครับก็คือมันจะย้อนกันเดี๋ยวผมให้ดู เอาทางด้านที่เป็นเบ็ดขึ้นข้างบน เวลามันอยู่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ปลายเนี่ยให้สังเกตง่ายปลายเนี่ยตรงกับก้านหูตัวนี้ครับอยู่ด้านนอกส่วนตัวหลังก็จะใส่กลับกันนะครับเห็นไหมว่าปลาย จะอยู่ด้านหน้ามาอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อทำให้เบ็ดไม่เกาะกันด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอเคพร้อมแล้วหาปลากันใหม่ครับขาดไปแล้วก็หาใหม่ครับ ปลานอกรอบ ตีใหม่ เอาแบบไม่ต้องเก่งลองตีใหม่
แปลกๆแล้วลอกไม่คุ้นมือ
กด คือลอกเนี่ยบอกเลยมันตียาก โอ้ยเหี้ย กัดทิ้ง กัด กัดอย่างเดียวไม่เคยติด
ผมเห็นพี่โฆษณาอยู่อ่ะ
อันนี้เพิ่งครับผมกำลังเพิ่งเริ่มใช้ได้10 กว่าวัน อันนี้ก็เป็นรอกของเทวอล์กด้วยเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็น
เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่า
ตัวนี้จะเป็น JDM ตัวนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นแต่เอาเข้าในไทยด้วยเหมือนกัน คือมันต้องแบบตึงๆนิดนึงถ้ามันหยุ่นๆมากมันจะตีเวลาปลาใหญ่กินเนี่ยพี่วัดไม่ทะลุเนี่ยระยะ 3-4 เมตร
ใช่ ของเพื่อนผมว่าคันอ่อน
มือหรือเปล่าพง
อ่อน
แต่ปลาโลกเมื่อกี้ขึ้นสวยนะพี่เดี๋ยวรีบไปดูดีกว่า
อะ
ปลาพี่ผมขอขอบคุณรบกวนแค่นี้ ได้เหยื่อแล้วรีบไปเว้ย
ได้ครับ ไล่ดูครับนี่คือสเปคไทย มันจะนุ่มๆกว่านิดนึงความตึงแต่ตอนนี้ผมกำลังสั่ง หรือไกด์ทั้งหมดครับลดน้ำหนักอีก
รอบ7เหรอพี่
อันนี้ผมมาลองเก็บตีปากทดสอบเฟืองเลยครับว่าไหวไหม ถ้าขึ้นมือก็ให้รู้ว่าขึ้นเลยครับว่าโชว์เฟืองเลย ลองตีดูอีกทีเผื่อจะจับจังหวะไม่ถูก